สวัสดีครับบอลครับก็วันนี้นะครับ มาอยู่กับทริปนะครับของ Toyota Innova Crysta นะครับก็ บอกเลยครับว่าเป็นรถที่หลายคนนั้นสนใจนะครับ แล้วก็ เขาเองนั้นก็มีดีกรีดีตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับ ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับสำหรับคนที่มองหารถ MPV นะครับ เรียกว่าจะเป็นหนึ่งเดียวในตลาดเลยก็ยังไม่ใช่นะ แต่รุ่นนี้ไม่แน่นะครับ เพราะว่าก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับคู่แข่งว่าอาจจะไม่มา หรืออาจจะ drop ไปนะครับ เนื่องจากประเด็นเรื่องราคานะครับ แต่ว่า ไม่ว่ายังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Innova Crysta ตัวใหม่นั้นจะเป็นอย่างไรครับ เขาอยู่ข้างหลังผมแล้วนะครับ ไปเลยเอาละครับสำหรับInnova Crysta ใหม่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในหลายด้านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาพยายามจะเน้นหนัก นะครับ มาที่ความเป็น crossover รู้นะครับ รู้รู้รู้ไม่รู้ รู้ไม่รู้ เดี๋ยวรู้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้ดูเลยโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมกระจังหน้าใหม่นะครับอีจังใหม่นี่ก็สวยดีนะครับ รถเป็นป้ายขาวแล้วนะครับเอาละครับ ก็จะมีนายหนิงนะครับ คู่หูผมนะครับ อยู่ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราดูกันเร็วๆนะครับ รถนะครับให้ยางตูแลนซ่านะครับ ER 33นะครับ เดี๋ยวผมขอดูไซส์หน่อย ไซส์อยู่ไหนเอ่ย นี่เลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ไซส์นะครับ 215 55 R17 นะครับ ตัวรถก็ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็ จะมีในเรื่องของนะครับฟังก์ชันออปชันนะครับ มาเรียกว่าครบครันจุใจนะครับ เอาละครับ ไปดูกันต่อนะครับ ข้างหน้านะครับ ไฟหน้ามี daytime นะครับ ตรงไฟหรี่นั่นเองนะครับ ก็เป็น daytime นะครับโคมเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ครับ วิดีโออาจจะมืดสักหน่อยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แล้วก็ถ่ายกลางคืนให้มันสวยนะครับ อุ้ย นะครับรถดูมีความเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ก็ ผิดกับรุ่นที่แล้วนะครับ ดูมีความเป็นรถบ้านมากๆนะครับ นะครับในหนิงเข้าไปนั่งแถว2นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องภายในให้ฟังนะครับ ส่วนภายในการ ในเรื่องของการออกแบบนั้นอย่างที่ผมเห็นนะครับ แต่ผมบอกไปแล้วว่าเขาเน้นความหรูนะครับ แต่ไฟท้ายนะครับ ก็ ยังดู ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ Innova Crysta นะครับ ไฟท้ายจริงๆ มันเหมือนรถบางรุ่นนะ แต่ผมคงไม่ขอบอกว่าเป็นรถรุ่นอะไรครับ คิดกันเอาเองนะครับ มีเขี้ยวด้วยเห็นไหมเหมือนเลยนะครับ จริงๆแล้วส่วนที่ผมว่าไฟท้ายไม่โอเคที่สุดนะครับ ก็คือ ในส่วนของประตูนะครับ กับเส้นสายที่เป็นลักษณะเหมือนเชิงห้าเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งเส้นตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันดูพยายามเป็น crossover นะ แต่ว่า มันยังไม่ work เท่าไหร่นะครับ ในสายตานะครับ รุ่นนี้จะมีสเกิร์ตมาให้นะครับ รวมถึงนะครับสปอยเลอร์นะครับ มีมาให้เช่นกันนะครับเสียงดังหน่อยเพราะเราอยู่ใกล้น้ำตกนะครับ ก็เรียกว่าภาพรวมนะครับของ Toyota Innova Crysta นั้น ยัง พอเป็น Luxury ไปได้อะ Luxury ไหมเดี๋ยวดูกันหน่อย นะครับ ก็ ค่อนข้าง Luxury อยู่ใช้ได้นะครับในระดับหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ก็อันนี้ก็เป็นโรงแรมหรูนะครับดุสิต B2 นะครับ ที่ผมมาพักคืนนี้นะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยสำหรับ เจ้า Innova Crysta นะครับ เอาละครับคราวนี้เรามาดูในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่านะครับ ผมขอเริ่มจากด้านหลังก่อนนะครับ เพราะว่าด้านหลังนี้เป็นอะไรที่หลายคนชอบถามมากนะครับ ไม่ใช่ชอบเล่นตูดนะครับ ชอบถามนะครับ ล็อกนะครับงั้นเดี๋ยวผมไปกับแถวสองก่อนละกันนะครับ แหม ในหนึ่งเราล็อกนะครับไม่ให้ผมเข้านะครับ <laughs> โอเคครับ เปิดเข้ามาครับ แป๊บเบาะแถวสองนะครับ เป็นแบบ captain seat โอ้โหนะครับ ก็เป็น เบาะนะครับที่มีในลักษณะของที่พนักแขนนั่นเองนะครับ captain seat นะครับ ตัวเบาะนะครับให้ดูนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นมากนะครับ จะค่อนข้างมีขนาดใหญ่พอตัวนะครับ แล้วก็การนั่งนะครับ ให้ดูเลยนะครับ การนั่ง ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีนะครับ อันนี้ผมอยู่กับนายหนิงนะครับ ก็ สวัสดีครับนายหนิงครับขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ติดนายหนิงไปนิดนึงนะครับนายแบบเรานะครับหนิงสูงเท่าไหร่ครับ บอก
178ครับ
อ๋อ178นะครับ ก็นั่งได้นะครับ เบาะนั่งฝั่งหนิงนั้นจะเป็นไฟฟ้านะครับ ฝั่งนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองนะครับ ผู้โดยสารตอนนั้นช่วยเหลือตัวเองนะครับ ตัว ทางด้านระบบวิทยุนะครับ ดูเหมือนจะเป็นAndroid Auto มาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจขอ recheck อีกทีหนึ่งครับ ไมค์ก็คล้ายกับ เพื่อนๆของเขานะครับ ก็คือ Revo Fortuner นะครับ ก็มาเทนเดียวกันเกียร์เป็นเกรดท้ายนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ที่มาถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยมีเหตุผลนะครับ คืออยากให้ดูนี่ครับ ไฟสว่าง ว่าแต่มีแต่สี นี้นะครับ สีฟ้านะครับ แต่เขาบอกว่าปรับลดแสงได้นะครับ ก็ใช้กันหมดเลยนะครับ ในห้องโดยสารนะครับ ส่วนเบาะนั่งหลังนะครับ มีนะครับ แต่ตอนนี้พับเก็บอยู่นะครับ การพับเก็บเป็นแบบ พับด้านข้างนะครับ เอาละครับทีนี้หลายคนถามกับผมมาว่าสุดท้ายแล้ว คุณบอลคิดว่าไงกับ Innova Crysta นะครับ ก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วทางผมเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ย ก็ขับ MPV มาหลายรุ่นนะครับ จริงๆแล้ว Innova รุ่นเดิมก็เคยขับนะครับ แต่ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ปรับปรุงได้เยอะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สิ่งที่ต้องยอมรับเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการขับขี่สมรรถนะที่ดีเยี่ยมใช้คำว่าเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่ารถมีการอาการโคลงตัวน้อยลงนะครับ ช่วงล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีการปรับจูนใหม่หมดโช้คสปริง จุดยึด ระบบช่วงล่างหลัง four link เองอะไรเองก็ตามนะครับ ก็เรียกว่าแก้ไขปัญหาในรุ่นเดิมได้หมดนะครับ สิ่งที่ขัดใจผมหมอมีนะ ก็คือเช่น อาการเกียร์กระตุกนะครับ เวลาขับปุ๊บเร่งปุ๊บเวลาเราถอนเนี่ยมันไม่ควรจะกระตุก ซึ่งผมก็เจอนะครับ ก็ได้บอกกับทางวิศวกรไปแล้วว่าเราเจอนะครับ ก็ให้เขาไปปรับแก้ไขกันว่าน่าจะมีอะไรนะครับ อย่างต่อไปนะครับ สิ่งดีงามต่อไปก็คือภายในที่นั่งสบาย ทุกที่นั่งนะครับ ผมได้นั่งตอนหน้าขับเองนั่งตอน2พอยหลับตอน3นะครับ ก็ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสบายพอตัวนะครับ เรียกว่านั่งสบายขับได้ดีนะครับ แล้วอะไรที่ไม่ดีเหรอ อะไรที่ไม่ดีคือการออกแบบและ functioning ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอย่างที่เราบอกนะครับว่ารถนะครับในส่วนของ MPV เนี่ยก็จะต้องเป็นรถที่มีการออกแบบและ functioning ที่ดีนะครับ แต่ว่า Innova Crysta ยังขาดอยู่หลายตัวนะครับ อย่างเช่น USB มีมาให้แค่ช่องเดียวที่วิทยุ ซึ่งจริงๆควรจะมีหลาย ๆ ที่นะครับ 2 ผมคิดว่า น่าจะเป็นพวก ปลั๊ก 230 โวลต์ ตรงนี้น่าจะมีมาให้อย่างแน่นอนนะครับ 3 นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ขาดระบบ idling นะครับทั้งที่มีมาให้ นะครับทั้งที่มีมาให้ในรุ่น Fortuner หรือรถอื่น ๆ นะครับ 4 การไม่มีเรื่องรุ่นเครื่อง 2004 ทั้งที่จริงอินโดนีเซียก็มีแต่บ้านเราเรียกได้ 2.8 นะครับโตโยต้าบอกว่าพวกเขาคิดว่าบ้านเราไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ 2.8 2.4 เสียภาษีเท่ากันอ่ะโอเค อันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับ ส่วนเรื่องอื่น 0 ถึง 100 หรืออะไรก็ตามอัตราประหยัดยังบอกไม่ได้ เพราะวันนี้เริ่มต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันกับ full review นะครับ Innova Crysta